สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม วันนี้ก็นำเหรียญหลวงพ่อแดงคุกเข่านะครับผมจะเป็นบล็อกที่หายากที่สุดเจอน้อยที่สุดของเหรียญคุกเข่านะครับผมก็คือเป็นบล็อก1ชายนะครับผมตัวที่ใช้แยกบล็อกเล่นหากันในเหรียญคุกเข่าปี17เนี่ยก็คือจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ซอกแขนทางด้านขวามือของเราหรือว่าซอกแขนซ้ายของหลวงพ่อแดงนะครับผมจะมีเส้นขีดอยู่บริเวณนี้นะครับ1ขีด2ขีด3ขีดนะครับผมแล้วก็บล็อกที่หายากที่สุดก็คือจะเป็นบล็อก1ชายนะครับก็คือมีขีด1ขีด นี่ครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นขีด1ขีดนะครับผมถ้าเป็นบล็อก2ชายหรือ3ชายเส้นขีดตรงซอกแขนตรงนี้ก็จะมี2แล้วก็3นะครับผมนะครับส่วนบล็อกทองคำเนี่ยเราต้องพลิกมาด้านหลังนะครับผมก็คือถ้าเป็นบล็อกทองคำเนี่ยเขาจะมีเศษเนื้อเกินอยู่ด้านในร่องยันตรงนี้นะครับร่องวงกลมตรงนี้ครับก็จะมีตั้งแต่1ก้อนจนถึง4ก้อนนะครับผมจะเป็นเศษเนื้อเกินอยู่ตรงร่องตรงนี้นะครับ ส่วนบล็อกทองคำเนี่ยครับด้านหน้าก็จะมีทั้ง1ชายจนถึง3ชายนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบล็อกที่หายากที่สุดเลยผมว่าเป็นบล็อกที่หายากมากกว่าบล็อกทองคำนะครับก็คือบล็อก1ชายเห็นไหมครับมีเส้นขีด1เส้นนะครับผม นี่ครับแล้วก็บล็อก1ชายจุดที่ใช้พิจารณานะครับเดี๋ยวเรามาดูทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผม จดจำรูปแบบเหรียญจดจำพิมพ์นะครับนี่ครับจดจำใบหน้าจดจำตัวอักษรนะครับผมพิมพ์แล้วก็รูปแบบนะครับผมนี่ครับเราพลิกเหรียญมาเหรียญจะต้องไม่บวมไม่อ้วนนะครับผมนี่ครับพื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับ ส่องเข้าไปดูที่ใบหน้านะครับผมเบ้าตาลึกคมชัดนะครับผม ดวงตาลึกๆนะครับมีมิติคมชัดจมูก เห็นไหมครับจมูกของบล็อก1ชายนะครับ นี่ เห็นไหมครับจะเป็นก้อนเป็นแท่งแบบนี้เลยโด่งๆแบบนี้เลยครับส่วนปลายจมูกเนี่ยก็จะแตะเล็กน้อยเป็นปกติครับผมเพราะว่าเป็นส่วนที่สูงที่สุดของเหรียญเห็นไหมครับ ดูบล็อก1ชายครับจมูกขึ้นเป็นสันเลย นี่ครับผม จดจำใบหน้านะครับผมแก้มตอบเล็กน้อยนะครับ ริ้วจีวรคมชัดนะครับผม ตัวแยกบล็อกที่บอกไปแล้วนะครับตรงซอกแขนตรงนี้นะครับผม แล้วก็บริเวณซอกแขนทางด้านซ้ายมือเราเห็นไหมครับก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งแทรกอยู่ตรงที่เป็นช่องว่าง นะครับตรงซอกแขน รวมถึงบริเวณ นะครับขานะครับผมที่ท่านคุกเข่าอยู่ก็จะเป็นเส้นเสี้ยนของขวางนะครับผม นี่ครับ นี่ ตัวแยกบล็อกนะครับ1ชายนะครับเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับผม ตัวองค์ของหลวงพ่อมีมิตินูนเด่นออกมาจากพื้นเหรียญนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับผมแล้วก็สังเกตบริเวณพื้นเหรียญจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่เห็นไหมครับ นี่ ตัวอักษรคมชัดนะครับผม ดูที่พื้นเหรียญเห็นไหมครับตะแคงก็จะเห็นว่ามีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่เยอะๆเลย นี่ครับ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาขอบเหรียญรุ่นนี้จะตั้งเป็นสันขึ้นสูงนะครับผม สังเกตตัวอักษรวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ดูเส้นเสี้ยนเห็นไหมครับบริเวณพื้นเหรียญเนี่ยตรงนี้จะชัดเจนเลยครับใต้คำว่าหลวงพ่อ เนี่ยครับ พื้นเหรียญมีเส้นเสี้ยนนี่ ขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับผมคมชัดนะครับตัวอักษร หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายที่ท่านปลุกเสกนะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงคุกเข่านะครับผม นี่ครับบล็อก1ชายนะครับ พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นอักขระแล้วก็เป็นยันที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับผมแล้วก็จะมีอายุของท่านอยู่ด้านในนะครับก็คือ96ปีนะครับด้านในยันนะครับผม นี่ครับ เริ่มดูที่หูเหรียญนะครับหูเหรียญเจาะมาปิ้นๆนะครับผม รูหูเหรียญเนี่ยรูเหรียญเนี่ยก็จะมีขนาดพอเกือบพอดีกับห่วงเหรียญนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของเหรียญหลวงพ่อแดงหลายๆรุ่นก็คือบั้งหรือบ่าที่อยู่ใต้หูเหรียญตรงนี้ครับ เนี่ยครับจะสับลึกลงไปนะครับผม จะสับลึกลงไปแล้วก็ เนี่ยครับจะยกสูงขึ้นนะครับบางเหรียญก็จะอยู่ใต้หูเหรียญเยอะหรือบางทีก็จะขึ้นไปตรงถึงครึ่งหูเหรียญก็มีนะครับ บางเหรียญ นี่เห็นไหมครับ สับขึ้นไปแล้วก็ นี่ สับเข้าไปลึกๆนะครับผม ตรงบ่าเหรียญนะครับนี่ทั้งสองฝั่งเลย นะครับรูเหรียญเจาะปิ้นๆมานะครับเห็นไหมครับ นี่สับเข้าไปแล้วก็จะยกสูงขึ้นนิดนึงนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งจุดสังเกตด้านหลังก็คือ2ตุ่มตรงนี้ครับ นี่ จะต้องอยู่ด้านในขอบเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ2ตุ่มตรงนี้นะครับนี่ จะอยู่ด้านในนะครับผมนี่ อยู่ด้านในขอบเหรียญด้านในนะครับผม ทางด้านซ้ายด้านขวาก็จะมีขีดปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับ แล้วก็พื้นเหรียญด้านหลังเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งขวางๆนะครับขวางๆแบบนี้นะครับ นี่ทำให้ดูง่ายแล้วก็พิจารณาได้ง่ายนะครับสำหรับเส้นเสี้ยนพวกนี้ ถ้าส่องเข้ามาตรงกลางตรงนี้ ตัวเส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนน้ำพุนะครับ นี่แล้วก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งแทรกอยู่ที่พื้นเหรียญ เห็นไหมครับ นี่96 ก็คืออายุของท่านนะครับแล้วก็บริเวณตรงยันตรงกลางครับ ตรงนี้จะมีเนื้อเกิน เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับผมเนื้อเกินหนึ่ง ด้านข้างตรงนี้นะครับมีเนื้อเกินออกมานะครับตัวอักขระตัวยันคมชัดนะครับผม ดูเส้นเสี้ยนเส้นสายฝนนะครับนี่ที่อยู่บริเวณพื้นเหรียญ ตัวอักขระคมชัดนะครับไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ ขอบเหรียญก็จะมีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดให้เห็นเป็นระยะนะครับ แล้วก็เส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มที่เป็นเส้นขนแมวนะครับ นี่ครับ ตัวอักขระตัวยันคมชัดนะครับไม่ตื้นไม่เบลอ นี่ครับผม แล้วก็ขอบตัดนะครับขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะมีค่อนข้างหลายตัวก็คือมีทั้งตัดสุด ตัดแล้วก็ฉีกครึ่งนะครับผม นี่ครับตัวตัดจะมีหลายตัวนะครับ ลักษณะฟันตัดนะครับ ตัดลงมาแล้วก็ฉีกขาดนะครับผมนะครับ ก็จะเป็นการตัดหยาบมีร่องลึกร่องตื้นสลับกันนะครับบางจุดก็จะตัดสุดนะครับ นะครับ จะมีขีดเล็กขีดใหญ่สลับกันไปนะครับผม นี่ลักษณะฟันตัดนะครับ แล้วก็ตัวขอบตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นะครับก็จะเป็นการตัดหยาบ ตัวฟันตัดเนี่ยจะค่อนข้างมีระยะเว้นห่างนะครับ เป็นเส้นขีดนูนใหญ่นูนเล็กสลับกันแล้วก็เป็นร่อง นะครับ ร่องลึกๆ นี่ตัวตัดจะมีหลายตัวนะครับมีทั้งตัดแล้วก็ฉีกขาดครึ่งนะครับแล้วก็ตัดสุด ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนขั้นบันไดเห็นไหมครับ นี่ เป็นร่องลึกๆเป็นบั้งใหญ่ๆเป็นร่องขีดตื้น ขีดหนาสลับกันไปนะครับ แต่ว่าจุดที่สามารถใช้ดูได้ทุกตัวตัดก็คือตรงบริเวณหูเหรียญตรงนี้ครับ ถ้าเราสังเกตเห็นไหมครับ มันจะเป็นเหมือนพีระมิดก็คือ เนี่ยฐานตรงเนี้ยจะใหญ่แล้วก็ขึ้นไปเรียวเห็นไหมครับ เนี่ย ตรงพื้นที่ตรงเหรียญตรงเนี้ยครับ จะใหญ่แล้วก็ขึ้นไปเรียวเป็นพีระมิดแบบนี้นะครับสามารถใช้ดูได้ทุกขอบตัดนะครับผมสำหรับเหรียญคุกเข่า แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จากตัวฐาน จะใหญ่แล้วก็ขึ้นไปเล็กนะครับ เป็นเหมือนพีระมิดตรงหูเหรียญนะครับผมเห็นไหมครับ ใหญ่แล้วก็ขึ้นไปเล็กนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ใช้ดูได้ทุกขอบตัดสำหรับรุ่นที่เป็นรุ่นคุกเข่านะครับเห็นไหมครับ ตรงคอเหรียญจะใหญ่แล้วก็เรียวเล็กขึ้นไปนะครับ นี่ สำหรับเหรียญที่นำมาให้พี่รับชมอันนี้ก็จะเป็นบล็อกหายากสุดของเหรียญหลวงพ่อแดงคุกเข่านะครับผมเป็นบล็อก1ชายนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปอีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ